ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็เขาเป็นคนไม่ได้หวาน แล้วก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละ เหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ย แล้วผมว่าปฏิกิริยาแบบเนี้ยผมว่ามันก็ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขามีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ย แต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อต
ผู้หญิงทั้งประเทศเขาอิจฉาเรามากเลยนะ ไม่ได้
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมส์ที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เป็นบรรยากาศที่น่ารักครับ คือจริงๆผมกับโฟมคือตั้งใจไว้ว่าคืออยากจะจัดงานแบบเป็นบรรยากาศในสวน แล้วก็ อยากแบบว่าใช้เวลากับทุกคนอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยแบบว่ามีจำนวนคนที่แบบไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็อยากขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้เชิญใครหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่ามีแบบความวุ่นวายเล็กน้อย แล้วก็คืออยากให้เราได้ใช้เวลากับทุกคนแบบจริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยกลายเป็นบรรยากาศแบบนั้นออกมา ธีม
อืม
เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาต พูดไปก่อนเลยนะฮะ คือนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนอาจจะ <laughs> ได้ยินโฟมสัมภาษณ์นะฮะ แล้วก็ว่า มีอะไรแบบว่า ก็
อ่ะโฟมความรู้สึกของความรู้สึกของเจ้าสาวก็ได้อ่ะ
ลองดูฮะ
ความรู้สึกใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างโฟม
ก็โล่งดีค่ะ แบบว่าก็แบบก็ผ่าน
ทำไม ใช้คำว่าโลก
ก็หมายถึงว่าเราก็แบบ ไม่ มันเหมือนมันก็เป็นงานแต่งครั้งแรกแล้วเราก็แบบ เขินกับทุกคนน่ะ <laughs> แล้วพอมันผ่านไปด้วยดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคโล่งแล้วทุกคน happy ก็เราก็ happy ค่ะ ใช้เวลาคุยกันมานานค่ะแต่ว่าใช้เวลาเตรียมจริงๆก็ไม่นานค่ะ
ไม่นานมาก
เพราะว่า detail มันหมายถึงว่าเราไม่ได้เยอะเรื่องพิธีแล้วก็แบบด้วยจำนวนด้วยการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ โฟมชอบ
ปกติผู้หญิงก็จะมีความฝันอยู่ในตัวเองแหละว่าเวลางานแต่งงานของเราจะเป็นยังไงอันนี้คือตามความที่โฟมเคยฝันไว้เลยไหม
<laughs> ไม่ได้ฝันเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้ฝันหมายถึงว่า
ช็อตชอบ ชอบได้ช็อตได้ฮะช็อตได้ เอ้ยหมายถึงว่าคือ
ไม่ได้ฝันแบบว่าหมายถึงว่าไม่เคยมี งานในฝันใช่ค่ะก็แค่อยากให้ดูแบบอบอุ่นได้เจอทุกคนได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่าอยากได้งานใหญ่โตในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นที่นี่แบบ ตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นที่นี่แต่พอแบบมาแล้วเราชอบมันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่นี่แล้วก็ชอบความมีสีสันของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีสีสันนิดนึง ค่ะ
เขาชอบอะไรผมชอบหมดครับ
เริ่มว่าตามเลยนะเชื่อเลยนะ
ครับผม ชอบอะไรที่สุดต้องชอบเขาที่สุดอยู่แล้วครับ งานเงินเราไม่สนใจหรอกครับหมายถึงว่าการจัดงานเป็นไงอะไรไม่เป็นไรหรอกครับหมายถึงว่า ครับ ชุดสวยชุดสวยครับชุดสวย เจ้าสาวอยู่แล้ว เราก็ชงหวานเจี๊ยบ
ตื่นเต้นตอนเนี้ยค่ะ
ตื่นเต้นตอนสัมภาษณ์
เป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้วอย่างเป็นทางการ
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะก็ มันก็แปลกๆ <laughs> แปลกๆโดยการที่ใช้คำนำหน้าแบบเหมือนแบบสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชิน แต่ก็เรียกได้ค่ะ ไม่เอา
เรียกเขายังไง เรียกเขายังไง
ก็เรียกหมายถึงว่าปกติที่เรียกเหรอเรียกพ่อกับแม่ค่ะ
ปกติ
เพราะว่ามีน้องหมาก็เลยแบบ
มีน้องหมามีน้องหมา
เหมือนแทนตัวเองแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแทนกันไปเลยแล้วก็ชินไปแล้ว
อย่างเมื่อเช้ามีงานมีขั้นตอนพิธีการอะไรยังไงครับ
พิธีการตอนเช้ามีแค่ สวมแหวนครับพอสวมแหวนเสร็จแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็คือถ่ายรูปเล่นคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับมีแค่นั้นเลย
เห็นมีตอนกราบโฟมกราบแล้วก็แบบ
ใช
อ๋อ่ ใช่ครับ
ไม่แต่ตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ตอบเหมือนกันปะ ตอนแรกหนูก็หวังว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
หรือว่าตอนนี้ไหม
ครับ
นี่เขาสมาคมไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อยากถามความรู้สึกโฟมวันนั้นเป็นไงบ้างเห็นบอกเดินหนีแล้วก็เดินกลับมาด้วย
ใช่เพราะว่าแบบ ก็มันเขินนะแบบเหมือนเราบอกเขาว่าไม่ต้องคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคุกเข่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาแจ้งให้ผมทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดขอแต่งงานอะอย่าคุกเข่านะ
อย่า
อย่าทำแบบว่าคือแบบว่าคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยแต่ว่าคือเขาเขินมากครับแบบว่าอย่าทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตอนนั้นเราก็เลยแบบ มันก็มันจะมีสักซีนนึงอะไรเงี้ยแบบลักษณะแบบนั้นก็เลยแบบคุกเข่าขอเขาแต่งงานแต่ว่าพอขอเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหนีจริงๆครับ
ใช่
เราก็พูดแบบอย่า
อย่า
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
ลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขิน
เราเขินแล้วเราก็แบบว่า มันก็ไม่ได้แบบ คาดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่าเรา
มีเซนส์ไหมไม่มีเซนส์ค่ะเพราะว่ามันเลยหลายวันแล้วมันหมายถึงว่าเลยวันสำคัญที่เราคิดมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบตรงนั้นคิดว่าถ้าเกิดมันมีวันหนึ่งที่เขาจะขออาจจะเป็นที่บ้าน
ซึ่งพอมันเกิดขึ้นเรารู้สึกไงบ้างเขาเซอร์ไพรส์ได้แบบว่าเราไม่รู้มาก่อน
ก็ มันก็ดีใจกับอีกอันหนึ่งก็แบบ รู้สึกว่าแบบสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
งั้นเล่าย้อนไป 10 ปีที่แล้วหน่อยค่ะการเจอกันครั้งแรกอยากได้ยินจากโฟบ้าง
อย่างชอบ
เป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง moment ตอนนั้นมันเป็นยังไง
เขาก็จีบหนู
เขาจีบยังไงล่ะ
เขาจีบยังไงคะตอนเริ่มแรก
<laughs> ตอนเริ่มแรกก็เหมือนทำงานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรก เจอกันครั้งแรกกับไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เพราะหนูทำงานแบบเบื้องหลังโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไง เขาก็เป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็
ในยุคนั้นในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเป็นลูกสาวมาตลอดนะคะจนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็ เพื่อนเพื่อนก็จะบอกว่า ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็DM ค่ะ
วิธีการจีบของเขาเป็น
เขาจีบยัง
เขา
ยังไง
ไง
DM มาค่ะ
เขาจีบยังไง
ก็ DM มาคุยด้วย
จำประโยคแรกได้ไหม
จำอยู่เลยมัน
เหมือน
แต่ว่าน่าจะเป็นสวัสดีครับนี่แหละครับ
สวัสดีทำอะไรอยู่ขอไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ตรงไปตรงมาเลยจีบเราแบบตรงไปตรงมา
ใช่ ไม่ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาหาเรื่องคุยเรื่องอะไรก่อนตอนนั้นที่เขาทักมา
จำไม่ได้ละค่ะ มันแบบ
แต่จำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องประจำวันปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่
นาน
ซึ่งจริงเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าเขาจีบเรา
ใช่ เหมือนต๊ออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต๊อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องเก่งไหมคะ
แพรวพราว แพรวพราวแบบมีคีปลุกอะแบบคีปลุก
หมด แพรวพราวแบบว่ามีทรง
มีทรง
ติดทรงแพรวพราวแต่ติดทรง
ติดทรงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเจมส์ถึงชอบเขาถึงแบบไปทัก
หมดละหมดละ
DM หาเขา
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า
พูดนะ แก้ตัวสิแก้ตัว แก้ตัว
คือวันนี้สัมภาษณ์ผมกำลังคิดอยู่ ผมจะเล่าเรื่องอะไรดีวะเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยหมดเลยนะแบบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ย
ใช่
แต่ว่าคือตอนนั้นนะผมก็เหมือนว่าพอเห็นเขาแล้วเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วคือผมมันเป็นคนชอบ ลักษณะบุคลิกประมาณนี้แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดู active ขยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับด้วยแบบด้วยสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเขาก็น่ารักก็เลยแบบพยายามค้นหาว่าเราจะไปคุยกับเขาได้ทางไหน
ซึ่งก็ DM ไปเลย
10 ปีนี่คือไม่มีไขว้เขวเลยผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
เจมส์ตอบให้ดีนะ เจมส์
ไม่ต้องมีหรอกนักข่าวจริง เอาแค่แม่ชงเนี่ยก็ตายหมดแล้ว
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
<laughs>
10 ปีที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้างคะ
เติมเต็มอ่ะ
เติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง
อย่าง10 ปีที่ผ่านมาโฟมเจอแบบอะไรมาเยอะเหมือนกันเราสู้กันมาขนาดไหนจับมือสู้กันมาขนาดไหน
พี่ขอถามเคล็ดลับโฟมหน่อยในการประคองความรักครั้งนี้ให้มันยืนยงมาถึงวันนี้ได้ เพราะว่าในบางช่วงเราผูกแค่เงายังไม่ได้เลย
ก็ แรกๆก็อาจจะไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมามันก็เหมือนแบบพอมันชินแล้วมันก็เออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ละในสิ่งที่แบบ ไม่จะลงใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ในตอนนั้นเราเสียใจไหมเสียใจมากไหมคะแบบพอเจออะไรแบบนั้น
เสียใจแบบ คือเสียใจแต่ว่าเขาก็จะแบบ ไม่ มันก็คือเคยเสียใจจนแบบว่าอยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากคุยไม่อยากอะไรแล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ยอมเลิก
เขาฮิวใจเรายังไงครับเวลาถึงวินาทีนั้น
เขาตื้อยังไงเราก็เลยแบบ
ไม่เอาเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวเซนซิทีฟ
ไม่คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่แบบว่าพอเขาเจอข่าวที่แบบว่าลบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาไม่ได้อยู่ในแบบวงการบันเทิงแล้วการดิวด้วยกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าแบบกระแสที่มันเข้ามาคือมันค่อนข้างหนักคือมันไม่ใช่ตัวเขาเองแบบคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมว่าคือมันเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆมากมากมากๆเลยสำหรับเขาอะไรเงี้ยที่เขาเคยเล่าคือแบบ นอนร้องห่มร้องไห้แบบหลายวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนเราคุยกันว่าเฮ้ยหรือว่า เราแบบจะเลิกกัน แบบคือเขาบอกว่าเราจะเลิกกันดีหรือเราจะแบบจบความสัมพันธ์นี้ดีเพราะว่าคือเขารู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะครับหมายถึงว่าเขาเข้าใจในหน้าที่การงานแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นแต่เขารู้สึกว่า โอเคแต่ ในเมื่อเข้าใจแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะหนักเกินไปอะไรแต่ว่าตอนนั้นนะผมก็บอกเขาบอกว่าโอ้อะไรนะ
เขาก็บอกว่าแบบ ที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน หล่อเฉยเลย
ประโยคนี้ทำให้โฟมไม่ปล่อยมือเจมส์เลยใช่ไหมคะ
ก็ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้าง มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาปลอบมาทีนึงจับต่อก็ได้
เจ้าสาวเป็นคนตลกแล้วเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เขาเป็นคนอารมณ์ดีไหม
ผมถึงบอกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชาวเน็ตเห็นอาจจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนช็อตที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
อันนี้ หนูคีปอยู่หนูคีปอยู่
อันนี้คือเสน่ห์มัดใจเราใช่ไหม
เขาก็รำคาญเหมือนกัน
10 ปีแล้วค่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจ
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เรื่องต่างๆอ่ะมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบ แก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ พยายามที่จะ รู้ว่า มันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เขาใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาดีมาตลอดด้วยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากศูนย์ไป100ก่อนแล้วจาก100มาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเจมเข้า
เอ้ย
พี่
ก็นักข่าวเยอะก็ต้องพูดแบบนี้
หล่อ ครับ อ๋อถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบนี้เหรอ
อย่างเจมเข้าวงการมา10 ปีแบบตั้งแต่เข้าวงการมาก็คือมีข่าวกับโฟมมาคนเดียวตลอด10 ปียิงยาวมาเลยปักหมุดที่คนนี้เลยทำไมถึงเป็นโฟม
เอ่อ
เขาบอกเขาพลาด
ช็อตอีกแล้วเธอกำลังจะ
เขาไปบอกเราตอนไหน
เขาเวลาใครถามเขาก็บอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับเราก็ได้ยินมาตลอด
คืออันแต่ว่าอัน
อันนั้นก็จริงเหรอ
นั้นพูดจริงพูดจริงหมายถึงว่าพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรื่องจริงเรื่องจริงในใจ
คือผมว่า ในเรื่องของแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันก็มีประมาณนึงแต่ผมว่ามันเหมือนทุกๆคู่อะครับคือคบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกก็คบกันไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่า คือ โอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบ โลกแห่งความเป็นจริงอะแล้วก็ เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะครับแล้วก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ปฏิกิริยาแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขามีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่า ก็ เขาก็เหมือนกับเป็นสีสันที่มาเติมให้เราแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็ดูกลมกล่อมดีในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเรา
การดูแลเอาใจใส่เขาเป็นยังไงบ้างคะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเก่ง
เขามีความ
สามีแม่บ้านที่เก่ง
เก่งไหม
เขาเก่งครับ
คล่องไหม
เขาคล่องคือเขาทำได้หมดครับอาหารขนม แบบ ผมไปต่างประเทศเขาจัดของให้หมดอะไรเงี้ยครับแบบผมไม่ต้องยุ่งแบบผมไปเซอร์ไพรส์หน้างานเอาว่าในกระเป๋าผมมีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์หน้างานแล้วดูว่าแล้วเขาก็จะ
ใช่
list มาว่าโอเควันนี้ใส่อันนั้นอันนี้อันนู้นอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะแบบคอยดูแลให้แบบได้ทุกอย่างเพราะว่าเขาเป็นคนละเอียดละอ่อน
ไม่เขาจัดสภาพไม่ดี <laughs> เราก็ต้องดู
ชอบไหมชอบไหมช็อต
งั้นหลังจากนี้พอแต่งงานแล้วโฟมก็จะเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยไหมคะหรือว่ายังทำงานอะไร
ก็ยังอยากทำอยู่ค่ะก็คือจริงๆก็ตอนนี้มันก็ยังทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทำไปได้ทั้งคู่ยังไม่รู้สึกลำบากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
มีร้านอาหารค่ะใช่ค่ะ
ที่ไหนนะคะชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อนอมาอยู่หน้านี้ว่า43ค่ะ
เปิดทุกวันอะไรคะ
เปิดทุกวันไม่ปิดเลยค่ะ
หวานเจี๊ยบ
เป็น
ให้ขายของ
มีทั้งกาแฟค่ะมีทั้งอาหารมีขนมมีเค้กแล้วก็ทำเองด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับอร่อยมาก
งั้นพี่ขอถามต่อเลยแผนมีทายาทเป็นยังไงฮะ
plan มีทายาท plan มาตลอดค่ะหมายถึงว่า พูดเรื่องถึงเกี่ยวกับวางแผนชีวิตมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอมันตอนนี้ก็แบบก็อยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าอยากมีเร็วแหละแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเร็วคือเร็วแค่ไหนเพราะว่าเราก็ อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ เอาจริงๆคือตั้งแต่คบเจมมาเที่ยวน้อยหมายถึงว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยน้อยถือว่าน้อยค่ะ
คือเราคุยกันเรื่องมีลูก ก่อนที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงาน
แต่งงาน
หมายถึงว่า plan ด้วยแบบว่าเราจะมีกันช่วงวัยไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นคือนั่นหมายความว่างานแต่งงานมันเลยถูกทำตามแบบในเรื่องของการมีลูกแต่ว่าพอการแต่งงานมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้ที่ทุกคนเห็น การมีลูกก็เลยยังไม่ได้ตกลงกัน
ใช่
ว่าแบบจะเมื่อไหร่เพราะว่ามันถูกเลื่อนมาโดยตลอดเลย
หมายความว่า
ไม่เหมือนค่ะ
ครับคนละทาง
เขาคิดแต่เขาไม่ทำ
อุ้ย
เป็นคนวางแผนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยเริ่ม
มือเริ่มร้อนแล้วมือเริ่มร้อนตอนนี้มือเริ่มร้อน
ชอบมากผมชอบเขามาก
ชอบ แต่ว่าโฟมทำแบบไม่ค่อยคิดอ่ะ
ผมชอบเขามาก ทำงานกัน
เอออะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเป็นการไฟฟ้าช็อตอย่างเดียว
หมายความว่าเรื่องลูกนี่เรายังไม่ plan เลยว่าจะปีไหนยังไงใช่ไหมคะ
ปีไหนภายในปี 2 ปีนี้ไหมหรือ
ก็อยากคือ plan มา อยากจะมีตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออหรือปีนี้ไหมพอปีนี้ก็ อยากจะเที่ยวอีกสักนิดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ยังไม่มีที่แบบชัดเจน
ยังสองจิตสองใจ
แต่ก็อยากมี เขาเรียกว่าไม่ช้ามากอะไรอย่างเงี้ย มีอยากมีถ้าอยากมีสองค่ะอยากให้มีพี่มีน้อง
อย่างตัวพี่โฟมเองมีการเตรียมตัวต้อง ไข่อะไรไว้ไหม
มีค่ะเพราะว่าแบบพอดีว่าไปตรวจร่างกายแบบเหมือนพวกค่าฮอร์โมนเราไม่ค่อยปกติแล้วก็ฝากไข่ไว้ก่อน ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ความเป็นพ่อเป็นแม่เราพร้อมแล้วรอแค่เวลา
ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีจริงๆแล้วจะพร้อมแค่ไหนแต่ว่า เราซ้อมเลี้ยงหมาหลายตัวก็น่าจะได้อยู่
แล้วเจมส์ล่ะ
อ๋อ ซ้อมเลี้ยงหมา
ซ้อมเลี้ยงหมา
พร้อมในความเป็นพ่อ
ผม คือถ้าเกิดเขาพร้อมผมพร้อมให้เขาเสมอครับหมายถึงว่าผมพร้อมทุกอย่าง
จะมีงานเลี้ยง
นี่เป็นคนที่
อืม
ตามใจภรรยา ทุกอย่างเลยจริง
ตามใจครับคือเขาอยากได้อะไรก็ แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ย
จะมีงานเลี้ยงอะไรหลังจากนี้ไหมคะ แบบ
เลี้ยงอ๋อมีเพื่อนกับเพื่อนๆค่ะ
มีเพื่อนๆครับ
ก็เป็นแค่ปาร์ตี้ after อะไรอย่างเงี้ย เล็กนะคะหนูว่าเล็กกว่านี้นะ เออหมายถึงว่าจำนวนคนน้อยกว่า
จำนวนคนน้อย
เดือนหน้าค่ะเอ้ยใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
ธันวาเดือนหน้ามกราค่ะ ก็ยังไม่ได้ใจอยากแต่ว่าเขายังไม่จองเลยอ่ะ เนี่ยถึงบอกว่าเป็นการวางแผน คือวางแผนมาตั้งแต่ต้นปีถ้าเราแต่งงานเราจะไปที่นี่ที่นี่เดือนนี้เดือนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
พอดีว่าไม่ พอดีมกรากุมภาเต็มอยู่ตอนนี้ครับก็เลย ขยับตัวยากนิดนึงขยับตัวยากนิดนึง
ใช่
แล้วจดทะเบียนนะคะเรื่องจดทะเบียนสมรส มีวางไว้ไหม
มีวางไว้ครับ
มีวางไว้แต่ว่ายังไม่กำหนดเดือนชัดเจนค่ะ
มีวางไว้
จะเปลี่ยนเป็นนางเบญจมาศ
ไม่ไม่ไม่หนูอยากเป็นนางสาว
แล้วนามสกุลล่ะคะ
ค่อยว่ากัน
ชอบมาก ครับ
จะเพลาลงไหมหรือว่า ยังเต็มที่กับงานในวงการ
ยังเต็มที่ครับก็คือหมายถึงว่าก็ทำต่อแบบทำต่อไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็คือผมว่ามันก็เป็น part หนึ่งที่สำคัญมากๆของชีวิตครอบครัวแล้วก็จริงๆพอเราทำอะไรแบบเนี้ยมัน คือในส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันก้าวข้ามอะไรบางอย่างไปแล้วผมคิดว่าพองานในวงการบันเทิงผมมันอาจจะหลากหลายมิติขึ้นด้วยแล้วผมว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่แบบดูสนุกมากกว่าการแบบอยู่ safe zone ตลอดแบบ10 ปีอย่างที่ทุกคนเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นการเติบโตที่ดีครับ
จะมีโอกาสได้เห็นงานคู่ไหมคะ
อืม
อีเวนต์ก็ได้
ก็ถ้าจ้างก็ไปนะคะ
เนี่ย
ก็ชีวิตเราก็ดำเนินด้วยเงินน่ะ ใช่ไหมแล้วถ้าเราจะแบบ
เออชอบ
แบบการกุศลก็คิดไว้ก่อนแต่ถ้าได้เงินอ่ะก็ไป
เออ
คนเอามาสัมภาษณ์คู่ตั้งนานแล้ว
เธอว่าออกงานอีเวนต์ตั้งนานแล้ว
หนูเริ่มรีแลกซ์ละ
ที่จริงเราสองคนมีคำสัญญาอะไรต่อกันและกันบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลย
ตอนไปขอพ่อแม่เขาแม่พูดยังไงกับ
เออ
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็โดยปกติเนาะไม่
ทั่วๆไปครับเอ๊ะแต่เรามีคำสัญญาให้กัน
มี
เอามีเลย เอาสัญญาตอนนี้
ไม่มี
เอาสัญญาตอนนี้เลยนักข่าวสัญญา
อยากบอกอะไรเขาอยากบอกอะไรเขา
เจมส์ให้บอกหนูใช่ไหมอ่ะบอกก่อน
เจมบอกก่อนเจมบอกก่อน
แล้วหลังจากนี้คือแม่จะบอกพ่อเหรอ
งั้นเดี๋ยวโฟมบอกต่อ
ดูจากคำตอบก่อน
เอ่อ
โรแมนติกกี่โมง
จับมือไหมจับมือไหมจับมือไหม
อะไรนะครับ โอเคคือหมายถึงว่าก็อยากจะบอก เขาแหละว่ารักมากๆนะครับแล้วก็ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนะ ก็ รักครับรักไม่มีอะไรไม่รู้จะพูดอะไร
โฟม
ไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่า <laughs> จะแบบว่าจะทำตัวให้น่ารักอยู่ดีก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมเราจะเปลี่ยนตัวเองทำไม
ผมอะไม่ควรนั่งตรงนี้ ผมไม่ควรนั่งตรงนี้
เอาอีกเรื่องหนึ่งตอนเช้าอย่างระดับเจมส์จิรายุแต่งงานเรื่องสินสอดขอสาวต้องระดับไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะ หมายถึงว่าเราคุยกันว่า เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ก็เราก็คือที่บ้านเราก็ไม่ได้ขอแล้วเราก็คุยกันว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ยเราเอาทั้งหมดหรือว่าที่เขาแบบเก็บอะไรเงี้ยไปไว้สร้างครอบครัวในอนาคตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราคุยกันถึงเรื่องลูกเป็นหลัก ถ้ามีลูกมันก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปให้ลูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยไม่มีค่ะ
โอ้นี่เริ่ม
อ๋ออันนี้ก็ โอเค
คอมเมนต์จากทางบ้านเขาบอกแหวนใหญ่มาก
แทงตา
หนูก็แบบไม่รู้ total แบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่า เขาป่ามาเขาใจสู้
ยังไงนะคะ
เขาแค่นี้เราก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาหน่อยเจมบอกเขาหน่อยว่า
ว่ากี่กะรัตอะไรยังไง
คือพอเขาชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะ เสียดายตังค์
ตลกอ่ะ
จริงๆเราตั้งใจให้เขาพิเศษไง
เออความพิเศษ
เลือกความชอบเขาหรือยังไง
เอาแบบ
เอาความจริงเหรอ
เอาความจริงเหรอ เอาความคือเอางี้ดีกว่าความจริงเนี่ยคือเขาอะโอ้ยาวอีกแล้วคือเอาความจริงแล้วคือเขาอะไม่บอกว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้ สมมุติคือเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดจะกระทบงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวถ้าไม่เอาเลยขอแหวน
ขอแหวน
อะไรก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้แบบไม่
ไม่จัด สินสอดไม่เอางานแต่งงานไม่ต้องก็ได้
สินสอดไม่เอาไม่ต้องให้เกียรติไม่ต้องอะไรเลยขอแหวนเพราะว่าคือเขาชอบแล้วก็พอขอแหวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่าโอเคก็พากันไปดู เลือกที่เขาชอบที่สุด แล้วเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้แหละ
เลือกเองเลย
เลือกเอง
จิ้มเอง
จิ้มเอง
เลือกเองเพราะผมเคยมีประสบการณ์และเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเงี้ย
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้
เอาไปเปลี่ยนเหรอ
เทสไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรเงี้ยไม่มี
taste ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้แต่เราก็รักเขานะ
ก็รักค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว taste เดี๋ยวหนูช่วยดู ใช่ก็เลือกเองก็จบจ่ายอย่างเดียว
ชอบมาก
ก็เลือกแหวนที่มันแบบขนาดพอดีกับเรา
ใช่ใช่ก็พอดีค่ะหรือเล็ก
เล็ก
ไม่ทันแล้ว
เลยจะมีอีกวงไว้ standby ไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
มี
อะไรอ่ะ
มีอันที่ใส่แบบ wedding band นะแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้นี่มันแบบว่าเล็ก
เผื่อไปสมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราแลกแหวนกันบ้างไหม
นี่ไงที่หนูซื้อให้เขา
แหวนที่ให้ไปแลก กันบ้างไหม
แค่แบบพอ
อ๋อและแหวนไม่มีค่ะมีแค่ให้แบบของขวัญนะมี
ไม่มี
นิดหน่อยอะไรเงี้ยแค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้ว ผิดไซส์
ชอบมาก ผมอะตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์รันมากเลยนะ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ย
สวมปุ๊บก็ติดที่ข้อมือแล้วค่ะติดจากข้อนิ้ว
ผู้หญิงทั้งประเทศเขาอิจฉาเรามากเลยนะ
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
เธอไปอยู่ไหนมาเธอควรจะออกสื่อให้เร็ว
เธอควรจะออกสื่อมาสัมภาษณ์ตั้งนานแล้ว
คนมานานแล้ว
ก็กลัวพูดไม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาบอกว่าแบบผู้ชายพระเอกโซเอาไปอีกหนึ่งเนี่ยบอกอะไรสาวๆไหม
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ได้ ลงโฟมคนเดียวเลย
ไม่ก็คือแบบชูแหวน แหวนแล้ว เออแล้วก็แบบเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ชอบมากครับ
ชูมือด้วยว่ะ ชูมือว่ะ
โอเคอยากขอบคุณใครไหมคะอยากขอบคุณใคร
ที่ให้กำลังใจเรามา
เอาก่อนเลย
โอเคก็
อวยพรเรา support เรา
อย่าช็อตอย่าช็อต
คืออันดับแรกขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาพี่ๆที่มาหรือว่าทุกๆคนเลยนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็คือดีใจที่ผมว่าในวันนี้ที่เราแบบเห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูในคู่เราอ่ะมัน จริงๆมันก็สำคัญพอสมควรนะเพราะว่า ด้วยสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วพอวันนี้มันมีกำลังใจอ่ะผมว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็มันเป็นเหมือนกับ กำลังใจที่ดีมากๆครับในการที่เราจะ ใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยต่อไปในอนาคต
คำว่าชอบเขาช็อต
อยากขอบคุณ
ก็จริงๆก็แบบ ขอบคุณแบบทั้งพี่ๆนักข่าวขอบคุณแฟนคลับเจมอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่างที่บอกว่ากว่าที่จะถึงวันนี้เราก็ไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าเราจะมีวันนี้ เราในการคบกันเราแทบจะ ไม่ได้พูดถึงแบบอนาคตอันยาวไกลในถึงวันแต่งงานเลยด้วยซ้ำเพราะเราแบบค่อนข้างที่จะแบบมันไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันผ่านไป คนรอบข้างหรือแม้กระทั่ง แฟนคลับที่แบบเหมือนจำนวนเยอะขึ้นมากๆที่เขายอมรับในตัวเราเราก็ต้องแบบขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสเรา เดินได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย
วันที่แฟนคลับเจมส์เดินมาขอถ่ายรูปเราครั้งแรกเป็นยังไง
ปากสั่นมาก
เพราะว่าตื่นเต้น
ยิ้มเยอะแบบ ปากกระตุก
เนี่ยเราก็ไม่ควรไปชงให้เขาอะ
จริงๆก็แบบเขินแล้วก็ ก็ไม่จริงๆก็ไม่ชินแต่ว่าเราก็ดีใจเหมือนแบบ มันไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เขาเดินเข้ามาก็ถือว่า เขาก็ยอมรับเรา มากขึ้นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าอยากให้เขา สบายใจในเรื่องของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้คือสบายใจทุกอย่างเลยถูกไหมคะทุกอย่างแบบว่า
รอบตัวสบายใจหมดเหลือเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อน
ท้อว่ะเป็นการสัมภาษณ์ที่ท้อมากเลยวันนี้
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ